ครูครับ เราจะสู้เพื่อฝัน เรื่องราวเกิดขึ้น ณ โรงเรียนเตรียมอุดมดีเด่นชัย ที่เคร่งครัดไปด้วยกฎ ขนบธรรมเนียม และประเพณีดั้งเดิมที่สืบทอดกันมายาวนาน แล้ววันหนึ่ง คิตติ้ง ครูคนใหม่ คือผู้มาปลุกจิตใต้สำนึกของลูกศิษย์ให้สร้างแรงบันดาลใจเป็นของตนเอง ไม่ยึดติดกับกรอบปฏิบัติแบบเก่าๆ ที่ปั๊มประทับตรานักเรียนออกมา โดยขาดจิตวิญญาณที่เป็นของตนเอง สอนให้ลูกศิษย์หัดมองสิ่งรอบตัวด้วยมุมมองที่แตกต่าง สอนให้ลูกศิษย์รู้จักวิเคราะห์ ตรึกตรองถึงข้อเท็จจริง มีความคิดเป็นของตนเองมากกว่าการที่จะท่องจำจากตำรา สอนให้ลูกศิษย์ค้นพบแก่นแท้ของชีวิต ให้รู้ซึ้งถึงอารมณ์และการแสดงออก กล้าคิดกล้าตัดสินใจด้วยตนเอง ทั้งหมดคือที่มาของ Dead Poets Society หรือชมรมกวีไร้ชีพ ของเหล่าลูกศิษย์ที่เกิดขึ้น ด้วยแรงบันดาลใจจากครู เพื่อปลดปล่อยและค้นหาสิ่งที่หัวใจเรียกร้องของแต่ละคน ด้วยรูปแบบการสอนของครูที่ยอมฝ่าฝืนกฎระเบียบดั้งเดิม เพื่อสอนให้ลูกศิษย์ค้นพบตนเองและกล้าแสดงออก ส่งผลให้ไม่เป็นที่พอใจทั้งจากโรงเรียนและผู้ปกครอง เพราะขัดต่อระเบียบปฏิบัติที่ยึดติดกันมายาวนาน ตลอดจนความต้องการของผู้ปกครองเอง ที่พยายามตีเส้นวางกรอบไว้ให้ลูกหลานของตน ในขณะเดียวกันลูกศิษย์ของครู ซึ่งพยายามฝ่าฟันหารูปแบบของตนเอง เดินตามความฝันของตนเอง ต้องพบเจอกับเงื่อนไขและอุปสรรคที่แตกต่างกันออกไป บ้างสมหวัง บ้างเฝ้ารอโอกาส และบ้างเกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดจนเกินควบคุม ติดตามชมบทสรุปคุณค่าของครู ลูกศิษย์และผู้ปกครอง ที่คุณต้องดูไว้เป็นกรณีศึกษา จากสุดยอดภาพยนตร์ที่จะสร้างแรงบันดาลใจและความประทับใจให้คุณไม่รู้ลืม ครูครับ เราจะสู้เพื่อฝัน ผลงานของปีเตอร์เวียร์ ผู้กำกับมากฝีมือแห่งโลกภาพยนตร์ การันตีคุณภาพด้วยรางวัลชนะเลิศมากมายจากหลายสถาบัน อาทิ รางวัลเบฟต้า สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยม เพลงและดนตรีประกอบยอดเยี่ยม รางวัลออสการ์ สาขาบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และรางวัลซีซ่า สาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม